สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ฮะ ลงเฮ็ดหยัง จะลงทำไม อ้าว สวัสดีจ้า FC สวยๆ หน่อย เร็วๆ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้า ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องคำแพงค่ะ แล้วชื่อจริงชื่ออะไรคะ เอา เด็กหญิง ผ่องแผ้ว โอเค น้องคำแพง channel ลงทำไม หันลูกชิ้นจะกัดขา อ่ะ น้องคำแพง channel ให้ฟังหน่อยสิ ค่ะ เนาะ แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 26 เออ ลงไม่ใต้ ทำไมลงไม่ใต้ล่ะ ตัวเองก็ลงใต้อยู่ อย่าดื้อสิ ค่ะ เนาะ วันนี้แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนและหกสำนักให้กับ FC ทางช่องไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวม แล้วก็ฮานอยแยกเนาะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่เด้อเนาะ ลงคลิปใดไป อะไรคุณพหัส ให้อาหารปลา กินไม่หมดเด้อ มันจะน้ำจะเสียซื่อๆ ใส่หลาย พหัส คุณพหัส channel ให้อาหารปลา วันนี้ทำงานเสร็จหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่เสร็จบ่
ทำไม
ว่าจะชวนไปเที่ยว <laughs> อันนี้เนาะ ย่านไหนก็ไปแหละ ขี่รถไปเรื่อยๆ <laughs> เนาะ คำแพงแกงส้ม ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสิ เร็วๆ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยจ้าแม่ เอาแม่ถามหน่อย
ไม่ถาม
ก็ไม่ถามหรอกว่าซั่น <laughs> คำแพง คำแพงรักใครบ้างคะ ฮะ พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อพหัส
พ่อชื่อพหัส พหัสอะไรคะ
พหัส
ฮะ
ชื่อ channel เหมือนกันเลย
พหัสชื่อ channel เหมือนกันเลย พหัส channel เหรอ ใช่ไหม
ใช่
แม่อะไร
แม่เพียง
แม่เพลง คำแพงอะไร
ไปกับพ่อไหม
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
มา
ไปไหน
ไปไหนอีก <laughs> พ่อว่าไป แฟนไปไหนอีก เขาใส่เกิบแล้ว
ไปดูเขา
เปลี่ยน
ไปเขาดูเขาสูบปลาไหมเรา
สูบปลาที่ไหน
นู่นไงปูนั่นน่ะ
มันบอก รอด้วยสิ จะไปดูด้วย แป๊บหนึ่ง
มาดอก ถ่ายไปกับไอ้ข้างนี้ก่อน
<laughs> ไปเลย แม่จะไปเก็บหอยด้วย แม่จะไปเก็บหอยด้วย โอเค ไปแล้ว ดอกไม้ปลูกกำลังบาน อ่ะ ฝาก FC ทางช่องนะคะเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนเอามานำเสนอให้กับ FC ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อนะคะ จะเข้าจะหลุดอย่าว่ากันนะคะ บ่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขดับเนาะค่ะ ทุกๆตัวเลขก็คือแนวทางนะคะ FC งวดนี้วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆไปกับช่องน้องคำแพง channel นะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองนะคะ ครีม 1 ชุด 1,100 บาทนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท ถ้าโอนจอง 1,100 ถ้วนนะคะ แล้วก็ยาบำรุงสายตาแคลเซียมนะคะ 400 บาทถ้วนเด้อนะคะ ผู้ใดอยากสนใจอยากจะสั่งจองก็สั่งจองมาได้นะคะ ครีมกันแดดจิตภักดีนะคะ ใช้ดีหน้าเนียนหน้านุ่มนะคะ 300 บาทเนาะ ฝากด้วยสินค้าทุกตัวผ่าน อย. หมดแล้วนะคะ FC รับรองปลอดภัยค่ะเนาะ นี่ค่ะ FC ทั้งช่องก็มาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออก 931 ล่างออก 50 เนาะ และนอยปกติบนออก 462 ล่างออก 38 ส่วนฮานอย VIP บนออก 711 ล่างออก 38 เด้อจ้ะเนาะ 38 ออกสองครั้งออกล่างหมดเลยเนาะเมื่อวานนี้ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้ตาให้มา วิ่งรูดเข้าหนึ่งฮานอย ก็คือฮานอยปกตินั่นเองเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนฮานอยของเขาฝากมา ฮานอยแยกนะคะ วิ่งรูดเข้าสองฮานอยนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ก็คือฮานอยพิเศษและปกตินะคะ เข้าสองฮานอยค่ะ ส่วนฮานอยรวมของตาเนาะ ให้วิ่งรูด 4 กับ 7 บ่เข้าเนาะค่ะ บ่มาเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดของตาหลุด 2 วันแล้วเนาะค่ะ บ่มา มื้อนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ ขอให้แตกบนแตกล่างแตกทั้งสามฮานอยนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทั้งช่องมาเอาตัวเลข แนวทางฮานอยรวมของตากันก่อน <coughs> อ่ะ วันนี้เนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 นะคะ 9 กับ 6 จับคู่ให้ 61 64 67 แล้วก็ 66 เนาะ แล้วก็ 91 94 97 99 เด้อจ้ะเนาะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานตาก็ให้มาวิ่งรูดที่ เดี๋ยวแม่เพ็ญจัดตำแหน่งให้งามๆ ก่อนเด้อค่ะเนาะ FC จะได้แคปหน้าจอได้สะดวกนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วิ่งรูดก็หลุดนะคะ บ่มา ส่วนมื้อนี้ก็ 6 กับ 9 จับคู่ที่ 61 64 67 แล้วก็ 66 91 94 97 แล้วก็ 99 นะคะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ อ่ะ แคปหน้าจอเอากันก่อน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเอาฮานอยแยกกันต่อเนาะค่ะ FC วันนี้วันดี ขอให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้ะ ไปต่อกันเนาะ อ่ะ มาต่อที่ฮานอยแยก ตาปากน้ำโพ นอยพิเศษตาให้วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 66 69 96 99 ชุด 3 ตัวบน 699 และ 966 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 3 กับ 6 จับคู่ที่ 38 31 68 61 ชุด 3 ตัวบน 361 และก็ 638 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 8 กับ 1 จับคู่ 82 85 12 15 ส่วนชุด 3 ตัวบน 815 แล้วก็ 182 ค่ะ เนาะ ตาปากน้ำโพ ส่วนเมื่อวาน ตาให้วิ่งรูดที่มา 1 ฮานอยเนาะค่ะ 3 ฮานอยเข้า 1 ฮานอยวิ่งรูดนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้หลุดค่ะ วันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะ หลังจากที่ได้ของตาปากน้ำโพแล้ว เฮาก็มาต่อที่ของเขาฝากมา ฮานอยแยกวันนี้เขาฝากมาวิ่งรูดบนล่างนอยพิเศษ 3 กับ 4 นะคะ วันนี้จับคู่ที่ 34 35 44 45 ชุด 3 ตัวบน 434 แล้วก็ 345 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ที่ 52 53 62 63 ชุด 3 ตัวบน 563 แล้วก็ 652 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 7 กับ 8 จับคู่ที่ 72 73 82 83 เนาะ ชุด 3 ตัวบน 783 แล้วก็ 872 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมาก็ทำผลงานวิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้เอาใหม่ค่ะ ได้มาแล้ว ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ พิจารณากันดีๆ ก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ระหว่างของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้เนาะ ขอให้ปังๆ แตกสามตัวบนตัวตรงนะคะ FC วันนี้แตกทั้งสามฮานอยเด้อเนาะ FC จะได้มีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจและมีค่าสมุดปากกา ค่ากาแฟให้กับตาปากน้ำโพและเขาฝากมาเนาะ น้ำใจคือสิ่งที่กินไม่หมดนะคะ FC เนาะ แบ่งปันกันไป ผู้คนละเล็กคนละน้อย มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ให้กันนะคะ FC อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางฮานอยของวันนี้ครบจบทุกสำนักแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้ามีอาจารย์ใดสำนักใดที่ส่งแนวทางลาวพัฒนามาให้เนาะ ของวันที่ 27 แม่เพ็ญก็จะลงให้นะคะ ถ้าว่าบ่มีก็จะบ่ได้ลงให้นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ